ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานนะแล้วก็ได้พบว่าเออสภาวิชาชีพบัญชีเราเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงไปมีความอะไรใหม่ๆแล้วก็มีการปรับปรุงหลายๆเรื่องแล้วในวันนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วก็รู้สึกว่าหลายหลายอาชีพได้มาร่วมกันที่จะทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองต่อไปได้ในโอกาสนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เคารพสักการะของพวกเราเนี่ยให้คุ้มครองปกป้องรักษาพวกเราทุกคนทั้งที่อยู่ในที่นี่หรือไม่อยู่นะครับก็ให้แคล้วคลาดจากโรคภัยอะไรทั้งปวงนะประสบความสำเร็จนำสภาของเราให้มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะครับมีบทบาทช่วยเหลือสังคม นะในด้านอื่นๆด้วยนะครับอันนี้ก็ขอให้ได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดีครับ
ผมมีความปลาบปลื้มใจมากที่ได้มาร่วมในพิธีวันสถาปนาสภาวิชาชีพบัญชีเป็นปีที่ ยี่สิบเอ็ด วิชาชีพบัญชีของเรานี่ก็ได้รับการพัฒนาก้าวหน้าขึ้นมากนะครับได้เอื้ออำนวยคุณประโยชน์อย่างมากนะฮะให้กับสมาชิกผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับประทานพรให้แก่ท่านนายกสภาวิชาชีพคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ทุกๆคนขอให้มี ความสุขความเจริญมีสุขภาพที่แข็งแรงทำคุณประโยชน์ให้กับวิชาชีพให้กับสังคม ให้กับบ้านเมืองประเทศชาติของเรา
วันนี้ก็ได้เห็นสมาชิกมาร่วมงานกันมากมาย แล้วก็เจ้าหน้าที่ของสภาวิชาชีพบัญชี ซึ่งได้ทำงานกันอย่างแข็งขันในการที่จะ พัฒนาแล้วก็ส่งเสริมวิชาชีพบัญชีให้มีความเจริญก้าวหน้าขึ้นไป พัฒนาการต่างๆ ก็จะเห็นว่ามีทางด้านความรู้ที่จะช่วยให้สมาชิกนั้นเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาในเรื่องของศักยภาพในการที่ให้บริการต่อสาธารณะได้เป็นอย่างดี ในโอกาสครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีของสภาวิชาชีพบัญชีในพระบรมราชูปถัมภ์ก็ขอถือโอกาสนี้นะครับอวยพรให้องค์กรนี้มีความเจริญรุดหน้าพนักงานเจ้าหน้าที่ต่างๆนะฮะรวมถึงกรรมการและอนุกรรมการทุกท่านทำงานกันอย่างแข็งขันก็ขอขอบคุณมาณที่นี้แล้วก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน
ยี่สิบเอ็ด ปีของสภาวิชาชีพบัญชีก็ถือว่าเป็นการเดินทางมา ยาวไกลตลอดเวลา ยี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาเรายึดมั่นอยู่ในความซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพมุ่งมั่นในเรื่องการพัฒนาองค์ความรู้ให้กับสมาชิกแล้วก็ธุรกิจมาโดยตลอดในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างไม่สิ้นสุดสภาวิชาชีพบัญชีเองพร้อมจะก้าวในการที่จะผลักดันให้การเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้น อย่างทันเวลาเพื่อที่จะช่วยวิชาชีพนั้นให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง อย่างยั่งยืนต่อไปก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนขอบคุณท่านสมาชิกขอบคุณท่านพันธมิตรทุกๆฝ่ายทุกๆส่วนนะครับที่มีส่วนร่วมทำงานกับสภาวิชาชีพบัญชีมาโดยตลอดเราหวังอย่างยิ่งว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นณขณะนี้แล้วการทำงานของสภาวิชาชีพจะยังประโยชน์ให้กับทั้งสมาชิกแล้วก็มวลหมู่พันธมิตรต่อเนื่องต่อไปไม่เป็นที่สิ้นสุด ขอบคุณครับ